ฮัลโหล สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับ nanonmisure ในเกม Brothers Conflict Brilliant Blue โอเค ก็ทำไมมาอยู่หน้านี้เนาะ ก็อยากบอกเลยว่า คือรูทหลุยมันเริ่มไปแล้วเว้ย แล้วคือ แล้วคือเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงแม่นาง ไงดีวะ กดไงวะ อาย
あれ？
History
この映画。
นี่นะคะ โคโนเอกะนะคะ ฉันสนใจหนังเรื่องนี้มาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว ก็เลยยืมมานะคะ หลุยซังรู้จักด้วยเหรอคะ
でも、映画よりも、主役の人、ヘアスタイルが気になってた。すごいアクションがあるのに、全然崩れないんだって。どんなセットしてるんだろう。
เขาสนใจแต่เรื่องผมจริงๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะเล่นไปเรื่อยๆเว้ย จนกว่าจะเจอรูทต่อไป เพราะว่าหลายๆคนคงจะเบื่อใช่ไหม ตรงที่แบบเวลาเราเลือกปฏิทินอะไรเงี้ย เออ เก็บกวาดเรียบร้อยแล้ว ไปชงชาดีกว่า อืม อุเคียวซังกับอาซึสะซังอยู่ในห้องนั่งเล่น อะ บังเอิญจัง มีแต่คนใส่แว่นทั้งนั้นเลยนี่นา เอ๊ะ จะว่าไปแล้ว คือว่าอาซึสะซัง ฉันมีเรื่องสงสัยนะคะ ทำไมมันสงสัยอาซึสะซัง What ทำไม <laughs>
ん？
ฉันเห็นอาซึสะซังใส่แว่นตลอดเลย แต่ซึบากิซังไม่ใส่นี่คะ แปลว่าซึบากิซังสายตาดีกว่างั้นเหรอคะ
椿も僕ほどじゃないけど視力は悪いよ。それに普段はコンタクトなんだ。
อ๋อ อย่างนั้นเองเหรอคะ แต่นี่เป็นหนึ่งที่ฝาดแท้อย่างพวกคุณมีอะไรไม่เหมือนกัน
さ、それはわからないな。でも椿の方がよっぽど目を酷使するようなことをしているけどね。
เอ๊ะ นั่นสินะคะ เอ๊ะ แล้วอาซึสะซังสายตาสั้นมากเลยเหรอคะ
うん。メガネがないと何も見えないんだ。裸眼だと右がれいてんれいさんで、左がれいてんれいよんだったかな。
นี่สั้นแล้วเหรอคะ ศูนย์จุดศูนย์สาม กับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ เอ๊ะ ว่าแต่มันวัดกันยังไงวะ ปกติเวลาใส่คอนแทคเลนส์เราใส่ สามจุดห้า โคตรสั้น
乱視も入ってるから手に負えないね。
ศูนย์จุดศูนย์สาม เขาจะมองเห็นแค่ไหนกันนะ แล้วคุณไม่ใส่คอนแทคเลนส์เหรอคะ
面倒で。
เอ๊ะ
コンタクトをつけたり外したりするのがどうも面倒なんだよね。あの手間を考えるとメガネの方が楽かな。
何度も言うけど、コンタクトの方が絶対快適だぜ、あずさ。
ว้าย ซึบากิซัง มาตั้งแต่เมื่อไหร่กันคะ
俺の噂話してるような気がしたから現れてみた。
どんな地獄耳なの、それ。
で、何何？君たちってば、そんなに俺のメガネ姿が見たいわけ？
เดี๋ยวนะ ขออนุญาตค่ะ ไลฟ์ ก็ไม่มีใครขึ้นนะเว้ย มันมาจากไหนฟะ
そんなこと一言も言ってないけどね。
んじゃ、今日だけ特別な。キョニー、ちょっとメガネ借りるね。
あ、ちょ、ちょっと。
これであずさとお揃い。どう？似合ってるでしょ？
はあ。
โคตรน่ารัก เอ๊ะ พอใส่แว่นแล้วซึบากิก็เหมือนกับอาซึสะซัง เออ ก็ก็ยิ่งเหมือนกันเข้าไปใหญ่เลยค่ะ
でしょでしょ。俺的には知的度もアップしてると思うんだけど、どう？
เออกดก่อน ฉลาด หรอคะ
泣くようぐいす平安京、水平リーベ僕の船、サインコサインタンジェント。
โอ้ เสียงหมาเข้าไมค์ขอโทษด้วยค่ะ
どうかな？
むしろバカ度がアップしたんじゃないかと思うよ。メガネに失礼だから、
อยากเห็นพี่เคียวไม่ใส่แว่นน่ะ
京兄に返却すれば。
อ๋อ เคยเห็นในรูทห้องนอนแล้วนี่หว่า ลืมลืมโทษโทษ
あ、今度のイベント、俺もメガネで出よっかな。あずさとお揃いのメガネで。
ねえ、僕の話全く聞いてないでしょ。
そうだ、そうしようっと。
はあ。
椿、いい加減返しなさい。
ええ、もうちょっと貸してよ。
<laughs> แต่ฉันว่าเขาเหมาะกับแว่นดีนะ <laughs> ได้เห็นอะไรที่ไม่คาดคิดเข้าซะแล้ว มันมาจากไหนฟะ <laughs> งง งงในงงค่ะ เออ มาพูดต่อ คือทุกคนคงเบื่อใช่ไหม เดี๋ยวเราก็จะได้ให้ดูแต่เนื้อเรื่องกันดีกว่าเนาะ เพราะหน้าเด่นก็ไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วอ่ะ ใช่ไหมใช่ไหม ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวจะตัดไปตอนเข้ารู้ต่อไปเลยแล้วกันนะ บ๊ายบาย วันนี้เป็นงานวัฒนธรรม ห้องของฉันเปิดร้านกาแฟ หวังว่าจะมีลูกค้ามาเยอะๆนะ
ひな、ちょっとこっちに来て。
อะไรหรอมาโฮจัง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแมวกัด
ねえ、これ着てみてよ。
นี่มัน
これぞ滑り知らずの萌えアイテム、うさぎちゃんコスプレ衣装だよ。うさ耳にふわふわスカート、尻尾付き。かわいいでしょ。
เออและนี่มันอะไรกันเนอะไม่เห็นจะเคยได้ยินมาก่อนเลย
これで男性客をゲットして売り上げにつなげる作戦なのだ。
เออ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 ช่างมันเถอะไหนๆก็ skip ไปละ <laughs> ตอนแรกกะจะอ่านนะ
ちーちゃんがうさちゃんになってる。
เอ๊ะหลุยซังมาเที่ยวเหรอคะ
うん。そういえば今日がちーちゃんの学校の文化祭って言ってたなと思って。
เสียง Facebook เราเองค่ะ ขอโทษ อืม ฉันดีใจมากเลยล่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
うん。うさちゃんのちーちゃん。かわいい。
เหรอคะ ฉันเขินจัง แล้วงานของหลุยซังล่ะคะ วันนี้เป็นวันหยุดเหรอคะ
実は風斗くんの撮影、この近くでやってた。ヘアメイクをするために
เฟซเราอีกแล้ว
僕も一緒に来てたんだよ。
ก็อันนี้ถ้าใครได้ดูไอ้ที่เราพูดเกี่ยวกับรูทฟูโตะอ่ะ ก็คงจะเห็นฉากนี้แหละ ก็คงอาจจะเหมือนกันหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ ถ่ายละครเหรอคะ
それでね、ちょうど休憩時間になったから、ちーちゃんに会いに来た。ちーちゃん、休憩はこれからなの？
ค่ะ
学校、案内してもらってもいい？
อืม ได้เลยค่ะ
<laughs> よかった。僕、展示、見たい。
ถ้างั้นเราเริ่มดูจากห้องเรียนปีหนึ่งดีไหมคะ
ん？
อ่ามีข้อความเข้ามาจากฟูโตะคุงนะคะ อืม บอกให้พี่หลุยให้ซื้อทาโกยากิกลับมาด้วย แล้วก็เอาเครป แล้วก็เอาคาราเกะ แล้วก็ขนมสายไหมด้วย
食べ物ばっかり。風斗くん、意外と食いしん坊。
นั่นสินะคะ แล้วคุณอยากจะไปดูงานนิทรรศการนี่นา เอายังไงดีล่ะคะ
展示、逃げない。だから、後でもいいよ。
ถึงหลุยซังจะพูดอย่างนั้นก็เถอะ เอาเป็นว่าเราเดินดูงานนิทรรศการไปพลางๆ แล้วก็แวะซื้อของกินระหว่างทางไปด้วยดีไหมคะ ไหนๆ หลุยซังก็มาทั้งที ฉันอยากให้คุณสนุกนะคะ
うん、いいね。そうしよう。ありがとう、ちーちゃん。じゃあ、行こう。はい。手。
หลุยซังจับมือฉันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดินจูงมือกันในโรงเรียนเนี่ยนะ ถึงจะเป็นพี่น้องกัน ฉันก็เขินนี่นา แล้วถ้ามาโฮจังมาเห็นเข้าแล้วก็ต้องมีการโวยวายแน่ๆเลย
飾り付け。
คะ
教室の飾り付け。みんな上手。
นั่นสินะคะ ทุกคนยังพยายามกันมากเลย อยู่กันจนเย็นเลยค่ะกว่าจะเสร็จ
みんなで頑張るのっていいね。ん？ねえ、ちーちゃん。あそこ、あれ、なんだろう。掲示板に貼ってあるチラシ。ヘアメイクコンテスト。
อ๋อ พวกพี่ปีสามจจองโรงยิมเอาไว้สำหรับจัดงานนี้นะคะ ในแผ่นพับก็มีเขียนเอาไว้ กติกาก็คือให้ทำผมให้นางแบบโดยใช้อุปกรณ์ที่เตรียมไว้ให้ในเวลาที่กำหนด แข่งกันว่านางแบบของใครจะสวยที่สุด รู้สึกว่าจะเป็นการแข่งขันแบบนั้นนะคะ
出よう。
เอ๊ะ
もちろん、僕のモデルはちーちゃん。行こう。
เอ๊ะ เดี๋ยวสิคะ หลุยซัง แล้วนิทรรศการล่ะคะ
展示は逃げない。さっきも言ったよ。
นี่คุณเอาจริงเหรอคะ
僕、あんまり冗談とか言わない。ちーちゃん、もしかして、嫌？
ไม่ได้รังเกียจค่ะ หลุยซังน่ะเป็นมืออาชีพอยู่แล้ว ยังไงก็ชนะแหงๆ แต่จะให้ฉันเป็นนางแบบเนี่ยนะ
大丈夫。
เอ๊ะ อะไรเหรอคะ
僕は、ちーちゃんを一番可愛くする自信、ある。
นะนั้นมันไม่ใช่ประเด็นเสียหน่อย
ね。
ถึงปากจะถามฉันอย่างนั้น แต่ก็จูงมือฉันไปแล้วนี่นา ช่างเป็นคนที่ถามอะไรตามใจตัวเองจริงๆเลย แต่ เขาพูดว่าฉันน่ะมั่นใจว่าจะทำให้จี้จังสวยที่สุดให้ได้ เขาพูดขนาดนั้นแล้วฉันจะปฏิเสธได้ยังไงกัน เพราะเขาเพราะฉันเองก็เชื่อในฝีมือของหลุยซังเหมือนกัน
どうしたの？ちーちゃん、早く。
ค่ะ ผลก็คือ หลุยซังทำผมให้ฉัน แล้วก็ชนะเลิศในการทำประกวดครั้งนี้
ほら、ね。やっぱり、ちーちゃんが一番かわいい。
ไม่ใช่เป็นเพราะฉันหรอก ฉันว่าเป็นเพราะหลุยซังเก่งมากต่างหาก ได้คนเก่งๆระดับนี้มาทำผมให้ ฉันไม่เคยดีใจอะไรอย่างนี้มาก่อน แถมวันนี้ยังได้สนุกกับงานพัฒนธรรมพร้อมกับหลุยซัง ทั้งๆที่ไม่ได้คาดหวังอะไรเอาไว้เลย นี่จะเป็นความทรงจำดีๆอย่างแน่นอน Stop เลยละกันนะคะ เย้ ทุกคนคะ นี่คือรูทแต่งงาน เอ้ย รูทแต่งงานนี่ว่ะ ไม่ใช่ ไอ้รูทห้องนอน เออ ห้องของหลุยซัง น่ารักจังเลยค่ะ
そう？
ค่ะ แล้วการตกแต่งในห้องก็ทันสมัยเชียวค่ะ
ありがとう。
แล้วนิตยสารแฟชั่นพวกนี้ คุณเอาไว้ทำงานเหรอคะ
そう、仕事よ。流行ってるもの、よくチェックしてる。女の人の流行、ちゃんと抑えないと
หมาเห่าอีกแล้ว
美容師失格。
ขอโทษค่ะ
それに、お客さんとの話題にも欠かせないから。
ที่หลุยซังมีเซนส์เรื่องแฟชั่นดี ก็คงเป็นเพราะอย่างนี้ด้วยสินะ
あ、そうだ。ちーちゃん、髪、触ってもいい？
เอ๊ะ
今、新しい髪型の練習してる。ちーちゃんで試させてもらえると嬉しい。
อะค่ะ ถ้าคุณไม่รังเกียจ ก็ขอให้ฉันได้ช่วยคุณนะคะ
本当？ありがとう。それじゃあ、用意するね。
หลุยซังเอากระป๋องสเปรย์แล้วก็ดอกไม้ประดับออกมาเต็มเลย นี่เขากะจะทำผมให้ฉันแบบจัดเต็มเลยเหรอเนี่ย โอ้เธอเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จเอง เอาไว้เอาเถอะ ไว้ค่อยสระผมใหม่อีกรอบก็ได้
雑誌の、
มาเอา
あ、ここに載ってるやつ。これ、練習したい。いい？
ว้าว เป็นทรงที่ดูโดดเด่นมากเลยล่ะค่ะ ถ้าไม่แต่งหน้าแล้วก็หน้าคงจืดไปเลย ถ้าเทียบกับทรงผม
大丈夫。きっと、ちーちゃん、似合う。
ให้พาว
初めてこの髪型見たとき、ちーちゃんのこと思い浮かんだ。
วอนอย่าด่ากัน เพราะว่าเราห้ามหมาไม่ได้
ちーちゃんの顔にぴったりだと思う。だから、メイクしなくても大丈夫。
เหรอคะ
うん。ちーちゃん、かわいいから。
หลุยซังบางทีก็ชอบทำหน้าจริงจังเวลาพูดอะไรแบบนี้ ฉันเขินจะแย่อยู่แล้ว
うんと。じゃ、は。
เออกดก่อน อ่ะ ค่ะ เวลาที่หลุยซังได้จับเส้นผม ฉันรู้สึกว่าเขาแตกต่างไปจากปกติ มือเขาเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว เขาดูกระฉับกระเฉงมาก เท่จังเลย
はい、完成。
ทำไมเสร็จไวจังวะ ว้าว ยอดไปเลย พอทำออกมาแล้วดูสดใสกว่าที่เห็นในรูปเยอะเลยนะคะ
ちーちゃん、気に入った？
ชอบค่ะ ชอบมากๆเลยล่ะค่ะ
よかった。今度ドレスアップするとき、やってあげるね。
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากค่ะ
あ、せっかくだし、これからどこか出かける？メイクもして、綺麗な服も着させてあげる。どこがいいかな。ご飯とか食べに行きたい。何食べようか。
หลุยซัง นี่มันกลางคืนแล้วนะคะ จะออกไปไหนอีกล่ะคะ
ん？もうそんな時間？
ค่ะ ใกล้จะได้เวลานอนแล้วล่ะค่ะ
そっか。寝なくちゃダメだよね。
อยากเห็นทรงผมนางเอกอะ
あ、その前に、ちーちゃん、シャンプーしよう。
เอ๊ะ
ちーちゃんの髪、しっかり固めちゃったから、僕、シャンプーしてあげる。お風呂、入ろう。
เอ๊ะ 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 ไม่ไม่เป็นไรค่ะ ฉันสระเองได้
遠慮しなくていい。
ไม่เป็นไรจริงๆค่ะ
ええ、そう。
ค่ะ
わかった。じゃあ、お風呂から出たら一緒に寝よう。
โอฟุโรห้องน้ำนะคะแน่ <laughs> เข้าใจแล้วค่ะ หลุยซังเป็นแบบนี้ทุกที แต่ได้ใช้เวลากับหลุยซัง ฉันดีใจจริงๆ โอเค ไม่เห็นซีจี ก็ไปเลย ตรงนั้นทำแบบนี้จะควบคุมการออกเสียงได้ดีกว่านะ โอเคค่ะ เพราะว่ากดอัดไม่ทันตอนอาซึสะพูด
ああ、なるほど。そういう演技プランもあるんだな。なあ、あずさ、ちょっとやってみてよ。
うーん。
ซึวากิซังกับอาซึสะซังกำลังซ้อมบทกันอยู่สินะ ถ้าเข้าไปขัดก็คงจะไม่ดี อย่าส่งเสียงทักเลยดีกว่าเนาะ
あれ、こんな時間にどうしたの？
อ่ะ เออ เออ ฉันลืมเครื่องดื่มไว้ในตู้เย็นนะคะ เลยจะออกมาเอา พวกซึบากิซังกำลังซ้อมกันอยู่เหรอคะ
うん。あ、君もちょっとこっちにおいでよ。
จะไม่เป็นการรบกวนหรอคะ
大丈夫だよ。
งั้นแป๊บเดียวนะคะ
うん、今さ、君の好きそうな台本を読んでたんだよね。
これなんだけど。
เอ๊ะ ชื่อนั้นมัน
そう、大作アールピージーの続編なんだ。君はこのシリーズプレイしたことある？
ไม่เคยค่าเล่นนะคะ ฉันชอบมากเลยล่ะค่ะ
<laughs> 好きそうだとは思ってたけど、こんなに食いつくと思わなかったな。
ก็ฉันซื้อสินค้าของซีรีส์นั้นทุกอย่างเลยค่ะ ฉันชอบซีรีส์แอคชั่นของ อาร์ พี จี มากที่สุดเลย
へえ、そんなに好きなんだ。
คุณสองคนจะได้พากย์ในภาคต่อนี้เหรอคะ
うん。ちょっとしかセリフない脇役なんだけどね。
เออ ตัวประกอบเหรอคะ
そんなに驚くことかな。いつもメインどころの役ばかりとは限らないよ。
นั่นสินะคะ ก็พวกคุณทั้งสองคนมี image ที่ดูส่องประกาย อืม ฉันก็เลยเอาแต่นึกถึงบทที่ดูสะดุดตานะคะ
キラキラしてるかどうかはわからないけど、ありがとう。
でも、脇役だからって手を抜くつもりなんてないしね。どんな役でもちゃんと愛情を込めて演じるからさ。
งานของนักพากย์นี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
だから、発売したら君もプレイしてみてね。
แน่นอนค่ะ ฉันจะไปซื้อมาเล่นแน่นอน
でもこのシリーズって女の子にはちょっと操作が難しいんじゃない？
อืม งั้นเหรอคะ
へえ、君は普通にプレイできてるんだ。
あずさ、彼女は普通の女の子とは言えない。ものすっげえ重症なゲーマーなんだぜ。神の腕前をなめちゃダメだよ。
หมหมายความว่ายังไงคะซึบากิซัง
え、そのまんま？
โธ่ฉันเป็นเด็กธรรมดานะคะ เด็กธรรมดา อย่าเรียกว่าเทพหรืออะไรเลยค่ะ
<laughs> でもそんなにゲームが好きなら、あいつと話が合うかもね。
確かに、あいつもゲームには詳しいしな。
ชิบหาย อย่ามา อย่ามา เหมือนแม่งจะชวนเชิญชวนเข้ารูทไอ้นั่นอะไอ้นาซึเมะ เออ ไม่ต้องสนใจอะ
ああ、ごめん。
まあ。お。
ああ、そう。
ยังไงใกล้จะมางานแต่งงาน งานแต่งงานที่ว่าคืองานแต่งของป้าป๋ากับมิว่าซังเหรอคะ
そうそう。
スバルと喧嘩しないといい。
ที่บอกว่าจะมางานร่วมงานด้วยก็คงเป็นญาติละมั้ง
無理じゃねえ。ああ、こっちの話。
ทะเลาะกับซูบารุซัง ดูเหมือนคงต้องมีเรื่องคงแต่คงจะมีแต่ต้องรอให้ถึงวันงานแล้วนะ ถ้างั้นฉันก็ขอตัวกลับห้องก่อน
ありがとう。
ซูบากิกับอาซึสะซังก็พยายามเข้านะคะ
俺の夢見てもいいよ。
เฮ้ย ประเด็นคือ เออ คือครอบครัวมันเยอะ เยอะถึงขั้นนะซึเมะแล้วเหรอวะ งง โอเคค่ะ โอเคค่ะ ส่วนในพิธีแต่งงานทุกอย่างจะเหมือนเดิมเลยนะ แต่ว่ามันจะเพิ่มตรงก่อนเจอนัตสึเมะก็คือ อ่า สึบารุกับอาซึสาซังก็จะพูดถึงคนในห้องนั่งเล่นแล้วเราก็จะถามขึ้นมาค่ะ แล้วพอมาถึงตรงนี้ ก็จากจะโอเคียวซังก็จะเปลี่ยนเป็นหลุยซังค่ะ โธ่ โดนมิวะซังชักนำซะแล้ว
ちーちゃん、
อายจัง
それ、おいしい？
เอ๊ะ หลุยซัง
ブーケ、
ที่ว่าอร่อยน่ะ คืออะไรเหรอคะ
食べてる。
นี่เรากินช่อดอกไม้แล้ววะ เอ๊ะ เอาหน้าไปซุกกับช่อดอกไม้แบบนั้นก็คงจะมองเป็นอย่างอื่นไม่ได้แล้วนะ ฉันไม่ได้กินนะคะ คือ คือว่ากะ
うん？
กะ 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 กำลังดมอยู่ค่ะ
うん。
เออ หลุยซัง
いい匂い。でも、お花の匂いも好きだけど、僕はちーちゃんの匂いの方が好き。
เออ เอ๊ะ
ちーちゃん、いい匂い。
หลุยซังแล้วหน้ามาใกล้คอฉัน
ん？
ฉันประหม่าจนขยับตัวไม่ได้แล้ว
そろそろみんな移動するみたい。行こう。
อืม
なんだと？
โอเคค่ะ อืม อะไรว่าอะไรนะ <laughs> อะไรว่าอะไรนะ ต่อจากนี้ไปน่าสนิทกันนะซึเมะซัง เดี๋ยว ทำไมเหมือนฉันโดนชักนำเข้ารู้นะซึเมะ ฮัลโหล ไม่ใช่ใช่ไหม เฮ้ย ไม่ได้อยากรู้ <laughs> ไม่ได้จะเข้ารู้นะซึเมะ ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย คนที่เราจะเข้าว่ามันคือหลุย เออ ไม่ได้จะเข้ารู้นะซึเมะอะ เอาเป็นว่า ไม่สนใจนะซึเมะก็ปล่อยมันไปแล้วกันเนาะ คงจะเล่นรูท รูท รูทต่อไปจากหลุยอะ
いいか、ちー。今日。
<sighs> ว่าอะไรนะ หืม อ่า โดนห้าม
な。
เฮ้ย แล้วทำไมมันเข้ารูท นาซึเมะได้ งง เออ ตอนนั้นนั้นก็เข้ารูทหลุยซะงั้น เอ้ย เข้ารูทวัตลุซะงั้น เสียใจ ก็เอาเป็นว่าสำหรับ part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ เริ่มกดติดตาม subscribe nanonmisure กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย